สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของคนที่ก้าวสู่ผู้นำขององค์กรนะครับ ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่ทำให้เขาก้าวสู่ทางด้านมืดหรือว่า Dark Side บ้างหรือเปล่า ปัจจุบันนี้หลายคนทีเดียวนะครับที่ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้ว ก็มักจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปคือจริงๆผู้นำที่ดีก็มีเยอะนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้ แต่เวลาขึ้นมาเป็นผู้นำ เวลามีอำนาจเต็มในการที่ต้องตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆ มีคนมาพี่นอบพี่เทา มีคนล้อมหน้าล้อมหลังมากมาย ทำให้เราเริ่มที่จะรู้ตัวว่า เอ๊ะ เราตอนนี้เรามีอำนาจในการที่จะสั่งการได้ทุกอย่างแล้วนี่นา เชื่อไหมครับว่าบางคนเนี่ยพฤติกรรมในการทำงาน พฤติกรรมในความคิดต่างๆนานาเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง พนักงานบางคนเคยเล่าให้ผมฟังนะครับว่าในอดีตเนี่ยเคยมีน้องคนนึงเนาะ เป็นพี่นะครับ อายุเยอะหน่อยละ เป็นพนักงานที่อยู่มานาน ก็บอกมีน้องคนนึงเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ยก็เป็นคนดี เคารพนบนอบนะครับ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างดีเลย พูดคุยกัน แล้วก็เห็นความก้าวหน้าของน้องคนนี้มาโดยตลอด วันดีคืนดีน้องขึ้นไปเป็นระดับ สูงเลยนะครับ ถือว่าเป็นทีมผู้นำขององค์กร กลับกลายเป็นว่าน้องที่เคยมีอุปนิสัยที่ดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงทันที กลายเป็นคนที่ดูเย่อหยิ่งกร่าง ไม่ฟังคนอื่น สั่งการไม่มีเหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆ หนักเข้าหนักเข้าทุกวันทุกวันจนกระทั่งไม่มีใครที่จะชอบน้องคนนี้อีกเลย จากเดิมที่มีแต่คน ชื่นชมนะครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าอำนาจบางอย่างที่ทำให้เราเป็นผู้นำเนี่ย มันทำให้พฤติกรรมในการทำงานของเราเปลี่ยนไป ก็ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านที่ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะสั่งการอะไรได้ทุกอย่าง ก็ต้องพึงระวัง dark side ของการเป็นผู้นำไว้ด้วยเหมือนกัน มันมีอะไรบ้างในประเด็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ลองมาดูทีละตัวที่ผมเคยสัมผัสมาอยู่พอสมควรนะครับ อันแรกเลยก็คือพอขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเนี่ย บางคนนะฮะ ให้เริ่มที่จะไม่ทำงาน ไม่รับผิดชอบ โยนงานให้คนอื่น สนใจแค่เพียงหัวโขนที่ตัวเองได้รับมาเท่านั้น โดยไม่สนใจผลงานที่ตัวเองจะต้องสร้างหรือต้องทำให้กับองค์กรเลย โดยที่ ตัวเองอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับ เวลาอยู่ในตำแหน่งนั้น นานๆเข้านานๆเข้า มันก็จะเริ่มทำความเคยชินนะฮะ สร้างความเคยชินให้เกิดกับคนที่เป็นผู้นำตรงนั้น หลังจากนั้นเวลามีความเสี่ยงอะไรที่จะทำให้ตำแหน่งของตัวเองเกิดความระส่ำระสาย เขาก็จะไม่ทำฮะ ไม่ตัดสินใจทั้งๆที่ความเสี่ยงนั้นถ้าสำเร็จเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์กับองค์กร เกิดประโยชน์กับพนักงานทุกคนขององค์กร แต่พอเขาคิดสละตะแล้ว เอ๊ะ มันเสี่ยงแฮะ ทำไมต้องเอาตัวเข้าไปแลกขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจไม่ทำอะไรทั้งนั้น อันนี้เป็นเคสแรกที่มักจะเจอบ่อยๆสำหรับหลายคนที่ไฟแรงๆนะฮะ แล้วก็บอกว่าถ้าฉันขึ้นไปเป็นผู้นำองค์กรรับรองจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทางที่ดีขึ้น แต่พอตัวเองขึ้นไปเป็นจริงๆนี่แหละ เขาเริ่มมาตระหนักว่าโอ้ทำไมเราต้องเอาชีวิตเราไปผูกพันกับไอ้ความเสี่ยงบางอย่าง ซึ่งสุดท้ายถ้ามันไม่สำเร็จขึ้นมา เราก็จะแย่เหมือนกันนะ ตัวที่เขาไม่มองเลยว่าถ้ามันสำเร็จล่ะ เขาก็จะได้รับความชื่นชมเหมือนกัน แต่เขากลัวไงฮะ หลังจากนั้นพอได้มีอำนาจแล้วนะครับ หลังจากที่มีอำนาจปุ๊บก็เริ่มกลัวอำนาจจะหลุดไปจากมือ อันที่2คือต้องการให้คนอื่นเนี่ยนิยมชมชอบเขามากขึ้น อยากให้คนอื่นรักก็เลยสุดท้าย พฤติกรรมของเขาก็สปอยคนอื่นไปทั่ว คือไม่อยากให้คนอื่นเกลียดนะครับ กลายเป็นว่าเป็นผู้นำที่ต้องคอยเอาอกเอาใจ ไหลไปทางโน้นที ไหลมาทางนี้ที ไม่กล้าที่จะสร้างความเห็นขัดแย้ง ทั้งๆที่ความเห็นขัดแย้งนั้นอาจจะเป็นความเห็นที่ดีก็ได้ ผู้นำแบบนี้ก็กลายเป็นผู้นำที่ไม่มี เรียกว่าไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีจุดยืนของตนเอง ไหลไปไหลมาเพื่อให้คนอื่นรู้สึกดีกับเราแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นอีกพฤติกรรมหนึ่งนะฮะที่มักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอถ้ากรณีที่บางคนยึดมั่นถือมั่นในอำนาจนะครับ พฤติกรรมที่3คือพอเป็นผู้นำแล้วตัวเองต้องถูกอยู่เสมอ อันนี้อันตรายมากเลยนะฮะ คือเขามองว่าสุดท้ายเขาคือเบอร์หนึ่งอ่ะ พอเป็นเบอร์หนึ่งปั๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดที่เขาทำจะต้องถูก เวลามีใครมาโต้มาแย้ง เขาก็จะบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณโต้แย้งเนี่ยมันใช้ไม่ได้ คุณต้องทำตามผมเท่านั้น หลังจากที่ลูกน้องทำตามเรียบร้อย สักพักเกิดเหตุการณ์ที่ผิดพลาดเกิดขึ้น เนื่องจากว่าลูกน้องทำตามที่นายสั่งนี่แหละ เชื่อไหมผู้นำที่ไม่ดีเขาทำอะไร เขาก็โยนความผิดพลาดนั้นให้ลูกน้องคนนั้นแหละว่าเนี่ยแล้วเขาก็จะพยายาม หาข้ออ้างข้อแก้ตัวนะครับ ว่าเนี่ยเขาคิดแล้ว เขาเสนอแล้วแต่ลูกน้องไม่ฟังเอง ลูกน้องพยายามที่จะยืนกรานจะทำตามนั้นเนี่ยมันก็จะพลิกไปพลิกมาแบบนี้ครับ อันนี้คือผู้นำที่ไม่ดี ตัวถัดมาคือ เขาค่อนข้างที่จะไม่พอใจกับสิ่งที่ลูกน้องวิพากษ์วิจารณ์เขาอะครับ เคสนี้จะไม่ค่อยรับฟัง feedback ละ เกิดขึ้นเยอะนะฮะ ในช่วงที่เป็นพนักงานก็รับฟังดี ช่วงที่เป็นผู้จัดการก็ยินดียอมรับสิ่งที่เป็นคอมเมนต์มา แต่พอหลังจากที่ตัวเองขึ้นไปกลุ่มอำนาจใหญ่เนี่ย กลายเป็นว่า feedback จากทั่วสารทิศเนี่ยไม่ต้องการจะรับฟัง feedback ที่ไม่ดี แต่อยากจะได้ยิน feedback ที่ดี เสียงชื่นชมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเขาก็จะปิดหูปิดตาไม่ฟัง พยายามบอกลูกน้องว่าถ้าเป็นเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ต้องมาเล่าให้ผมฟังนะ สุดท้ายสิ่งที่เข้าหาผู้นำพวกนี้คือมีแต่เรื่องที่เป็นเรื่องโกหกอะฮะ ใช่ไหมฮะเป็นเรื่องที่ชื่นชมพยายามที่จะหาจุดดีทำให้ผู้นำหลงละเลงเข้าไปอีกอ่ะสุดท้ายเรื่องไม่ดีพอไม่ฟังนานๆเข้าไอ้ feedback ที่มันควรจะเอามาปรับปรุงให้เป็นประโยชน์เขาก็จะมองข้ามแล้วก็ไม่สนใจสุดท้ายอะไรฮะผลงานก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเคสพวกนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเวลาท่านพัฒนาใครหรือแม้กระทั่งตัวเองอ่ะขึ้นไปเป็นผู้นำปั๊บเนี่ยท่านจะต้องมีสติอย่างสูงเลยอ่ะเพราะว่าพฤติกรรมในส่วนที่มันได้มาจากอำนาจเนี่ยมันมักจะเริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเราเองไปมากขึ้นอย่าเพิ่งหลุดเข้าไปในวงจรแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะหลุดเข้าไปแล้วจริงๆมันออกมาลำบากมากนะฮะไอ้ dark side เนี่ยบางทีมันมืดมากนะฮะมันมองหาทางออกไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือ ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องที่ผู้นำเขาควรจะเป็นเปิดใจรับฟังนะครับแล้วก็บริหารจัดการในทุกสารทิศให้มันเป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการอีกอันนึงที่มักจะเกิดขึ้นเสมอคืออย่ากลัวที่จะต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ความเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่เราห้ามมันไม่ได้อยู่แล้วผู้นำบางคนนี่พอขึ้นมาเป็นผู้นำปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องการจะสร้างชื่อเสียงในทางที่ดีเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เขารู้สึกว่าจะมีผลกระทบกับชีวิตเขาเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเลยซึ่งบางเรื่องมันอาจจะเกิดผลลัพธ์ในช่วงระยะเวลาที่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วแต่ถ้าเขาตัดสินใจวันนี้ผลลัพธ์อาจจะเกิดขึ้นในอีกสัก8ปีข้างหน้าซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในวาระแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทำเขาก็จะทำเฉพาะสิ่งที่มันอยู่ในวาระเขาเท่านั้นเพื่ออะไรเพื่อทำให้คนอื่นชื่นชมว่าตอนที่เขามาเป็นผู้นำองค์กรนะเขาสามารถที่จะทำกำไรสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ในระยะสั้นนะฮะมากเน้นระยะสั้นมากจนเกินไป โดยไม่มองระยะยาวดังนั้นผู้นำแบบนี้มักจะไม่ค่อยสนใจอะไรที่มันเป็นระยะยาวๆเท่าไหร่จะตีจะจ้วงเอาเฉพาะผลประโยชน์ที่ใกล้ๆตัวเท่านั้นอะไรที่มันไกลตัวแล้วถ้าเขาอนุมัติไปแล้วปรากฏว่ามันไปสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับผู้นำคนถัดไปเนี่ยผู้นำที่ไม่ดีเขาจะไม่ทำเลยนะครับเขาจะบอกว่าเรื่องอะไรจะไปเอาความดีความชอบยกให้คนอื่นเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำเฉพาะสิ่งที่มันระยะสั้นๆเห็นความสำเร็จเร็วๆสุดท้ายความไม่ดีก็จะไปอยู่ที่องค์กรในระยะยาวนั่นเอง ก็พึงระวัง dark side ของการเป็น leader นะครับไว้ประมาณแถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ